ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับหัวข้อวันนี้จะนำเสนอในเรื่อง ธรรมะคำสอนของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ เกี่ยวกับคำอธิษฐานเวลาทำบุญ ได้ผลดี ครอบคลุมทั่วถึงทุกประการ คนส่วนใหญ่เวลาทำบุญมักจะอธิษฐานว่า ขอให้รวย ขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอให้ได้เลื่อนตำแหน่ง แต่ที่จริงแล้วมีคำอธิษฐานที่ง่าย สั้น ครบวงจร และเป็นประโยชน์ครบถ้วนมากกว่า หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญเคยสอนเรื่องนี้ไว้ว่า เวลาทำบุญให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะคำว่าความดีนั้นรวมครบหมด ทั้งรวย สุขภาพดี มียศตำแหน่ง มีคนรักและเมตตา ส่วนความทุกข์นั้นก็หมายถึง ตัดสิ่งไม่ดีออกหมดทุกอย่าง ไม่มีทุกข์ ไม่มีโรคภัย ไม่มีอุปสรรค ไม่มีศัตรู ที่สำคัญคือ การพบแต่ความดีนั้นสำคัญมาก ดังนั้น เวลาทำบุญครั้งใด อธิษฐานง่ายๆก็ได้เช่นกัน ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ เพราะถึงแม้ว่าเราจะขอพรจนร่ำรวยได้จริง แต่ถ้าไม่มีความดี เงินนั้นเราอาจจะเอาไปเล่นการพนัน ไปซื้อยาบ้า สุดท้ายก็พากันไปนรก แม้จะมียศตำแหน่ง แต่ถ้าปราศจากความดี ก็อาจจะเอาตำแหน่งนั้นไปข่มเหงรังแกคนอื่น คดโกงประเทศชาติ ก็มีนรกเป็นที่ไปเช่นกัน หรือแม้จะมีแต่คนรัก คนเมตตา แต่ถ้าหากเราไม่ดี เราก็อาจกลายเป็นคนเจ้าชู้ หลอกคนนี้ให้รัก คนนั้นให้หลง สุดท้ายก็ทะเลาะตบตีกัน แล้วก็ไปนรกกันทั้งคู่ การขอให้พบความดี จึงถือเป็นพรอันสำคัญที่สุด เพราะผู้ที่จะทำความดีต้องมีปัญญา พอที่จะรู้ว่าความดีมีประโยชน์เช่นใด ดังนั้นเมื่อมีปัญญา แม้จะเกิดมาจน ก็ใช้ปัญญาหาเงินจนร่ำรวยได้ แม้จะเกิดมาต่ำต้อย ก็ใช้ปัญญาทำงานหายศ หาตำแหน่งมาได้ไม่ยาก หรือแม้จะเกิดมาไม่มีคนรัก แต่หากมีปัญญารู้จักพูดจา ใครๆก็จะหันมารัก ที่สำคัญคือ เมื่อมีปัญญาก็รู้ว่า ความชั่วไม่มีประโยชน์ และไม่ควรทำ ความดีมีแต่ประโยชน์ ซึ่งควรทำ ดังนั้นจึงเป็นผู้ที่มีความสุข ทั้งโลกนี้และโลกหน้า มีแต่สุคติเป็นที่ไป ใครอยู่ใกล้ก็มีความสุข ส่วนคำว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ ที่โบราณอาจารย์ท่านให้อธิษฐานแบบนี้ก็แปลว่า จงเป็นพลวะปัจจัยแก่การเข้าถึงนิพพาน เพราะชีวิตในสังสารวัฏอันยาวไกลนี้ มันแสนอันตรายด้วยอวิชชาที่ครอบงำ สรรพสัตว์ทั้งหลาย ทำให้ชีวิตหลงผิดไปทำผิดพลาด จึงต้องมีคำอธิษฐานนี้กำกับไว้เสมอ เพื่อที่จะทำให้เราพ้นทุกข์อย่างแท้จริง วิธีอธิษฐานแผ่เมตตาให้เกิดบุญมาก ครูบาอาจารย์ท่านว่า อยากให้สวดมนต์ภาวนา ซึ่งการสวดมนต์นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายสำหรับทุกคนในยุคนี้ สะดวกมากในทุกเพศทุกวัย และไม่ใช่แค่เรื่องของคนมีอายุ คนเคร่งครัดอีกต่อไป บทสวดมนต์ต่างๆ มีการเผยแผ่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆ ที่เห็นกัน และได้ยินกันจนเคยชินมากมาย ทุกครั้งที่สวดมนต์ ตามจริตบุญของตนแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านบอกวิธี ที่จะทำให้ได้บุญมากนั่นก็คือ หนึ่ง ทำสมาธิต่อหลังสวดมนต์ เมื่อสวดมนต์เสร็จแล้ว ท่านว่า อย่าเพิ่งเลิก ให้นั่งทำสมาธิเจริญภาวนาต่อ เน้นไปที่ด้านวิปัสสนา เมื่อจิตเรานิ่ง ให้พิจารณาเรื่องไตรลักษณ์ การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การไม่เที่ยงทั้งหลาย ที่ต้องเสื่อมผุพังไปตามกาลเวลา หลายคนใช้วิธีนึกถึง ภาพคนใกล้ชิด สรรพสัตว์ ในการพิจารณาธรรม ที่เคยสัมผัสเห็นมาทุกช่วงชีวิต ทั้งเกิด แก่ เจ็บ ตาย ที่เราพิจารณานี้เป็นการวิปัสสนา ซึ่งเกิดผลบุญเพิ่ม สอง คือให้อธิษฐานจิต เป็นการรวมบุญที่ทำมาในวันนี้ และบุญที่เคยทำมาทุกภพทุกชาติ เป็นกองบุญพร้อม จะอุทิศให้แก่สรรพสัตว์ บรรพบุรุษ ตัวเราเอง และคน พรหมเทพ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดวงจิตวิญญาณที่เราปรารถนาที่จะส่งบุญ อุทิศบุญนี้ให้ อย่างที่สามคือแผ่เมตตา กล่าวแผ่เมตตาให้ตนเอง ให้สรรพสัตว์ ให้ทุกผู้ทุกนาม ทุกดวงจิตวิญญาณ ที่เราอยากจะให้บุญแก่เขา ทั้งสามวิธีนี้ เป็นเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์ ที่ครูบาอาจารย์ท่านใช้ และเกิดผลมากแก่คนทั้งหลาย บางคนเปลี่ยนชีวิตได้ทันที ขอจงอย่าประมาทในชีวิต และอย่าเสียโอกาส เมื่อมีเวลามาถึง ทาน ศีล ภาวนาเท่านั้น ที่จะนำท่านไปสู่สุคติภพ ขอให้กัลยาณมิตร กัลยาณธรรม ทุกท่าน พบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองต่อไป วิธีเพิ่มบุญบารมีให้ตัวเอง หลุดพ้นจากกรรมเก่า อยู่ที่ไหนก็ทำได้ ทุกที่ทุกเวลา ตามความเชื่อของศาสนาพุทธแล้ว การทำความดี ถือเป็นสิ่งที่ช่วยให้ผลบุญหนุนนำ ให้ชีวิตเจอแต่เรื่องดีๆ มีความสุขทางใจ และบางครั้งที่ชีวิตถึงจุดอับ การทำบุญก็ช่วยเสริมสิริมงคล ให้กับตัวผู้ทำได้ อย่างไม่น่าเชื่อ ช่วยผลักดันดวงชะตา ให้รอดพ้นจากทุกข์หนัก หรือบรรเทาให้เบาลงได้ การทำบุญเสริมบุญบารมีตัวเอง เป็นการสร้างสมความดี หลายคนอาจมองว่า ทำบุญแล้ว ทำไมยังไม่มีอะไรดีขึ้น ครูบาอาจารย์ท่านว่า อานิสงส์ของการทำบุญ และพลังศักดิ์สิทธิ์นั้น ก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน แต่ทว่ายังส่งผลไม่ได้ จนกว่ากรรมชั่ว หรือกรรมดำนั้นจะลดลง จึงจะเข้าไปส่งผลกับชีวิตของเราได้ หลายคนอาจมองว่า การทำบุญเป็นเรื่องยุ่งยาก ต้องไปทำที่วัด ต้องใช้เวลานาน บางคนก็ไม่มีเวลา แต่ถ้าพิจารณาดีๆแล้ว จะเห็นและเข้าใจได้เลยว่า การทำบุญไม่ได้ยากเลย ทำได้ทุกที่ หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านได้เมตตาสอนไว้ว่า เวลาตื่นเช้ามาขณะล้างหน้า หรือดื่มน้ำให้ท่องว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในวันใหม่ ก่อนกินข้าว ก็ให้นึกถวายข้าวแด่พระพุทธเจ้า ออกจากบ้าน เห็นคนอื่น เขาทำความดี เป็นต้นว่าเห็นเขาใส่บาตรพระ จูงคนแก่ข้ามถนน ก็ให้นึกอนุโมทนาบุญกับเขาด้วย เดินผ่านเห็นดอกไม้บูชาพระวางขายอยู่ ก็ให้เอาจิตนึกอธิษฐาน ขอถวายดอกไม้เหล่านั้น เป็นเครื่องบูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า พุทธัสสะ ธัมมัสสะ สังฆัสสะ ปูเชมิ แล้วอย่าลืมอุทิศบุญให้พ่อค้า แม่ค้าดอกไม้นั้นด้วย เวลาไปไหนมาไหน เห็นไฟข้างทาง ก็ให้นึกน้อมถวายไฟ เหล่านั้นบูชาพระรัตนตรัย โดยระลึกว่า โอมอัคคีไฟฟ้า พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา การสร้างบุญที่เป็นมหากุศล อาทิเช่น การสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ สร้างยอดฉัตร หรือสร้างศาสนสถานอื่นใดก็ตาม รวมถึงธรรมทานด้วย เพื่อลดวิบากกรรมหนักๆ สามารถทำได้ แม้แต่ผู้ที่มีเงินน้อย การทำบุญนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้เงินมาก เหมือนที่หลายๆคนในปัจจุบันเข้าใจ และติดเป็นค่านิยมกัน การทำบุญทุกอย่าง ไม่ว่าจะบุญเล็ก บุญใหญ่ ให้ทำตามแค่กำลังของเรา ที่สามารถจะทำได้ และต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง แม้แต่เงินสลึงเดียว ก็สามารถสร้างมหากุศลได้ ขอให้เพียงเงินนั้นบริสุทธิ์ ไม่ได้ไปเบียดเบียนของใครมาก็พอ และที่สำคัญ เจตนาตอนที่ทำต้องบริสุทธิ์ มีความยินดีในบุญที่ทำ เกิดความสุข และความอิ่มเอมใจ นั่นแหละมหากุศลทั้งสิ้น แต่ถ้าไม่มีเงินจริงๆ ก็ยังสร้างมหากุศลได้ โดยการใช้แรงกาย แรงใจ ในการช่วยก่อสร้าง หรือแม้แต่การไปชักชวน ป่าวประกาศ ให้คนมาร่วมสร้างบุญ และขออนุโมทนาบุญกับคนเหล่านั้นด้วยทุกครั้ง ก็จะได้บุญมากเช่นเดียวกัน อยู่ที่เจตนาและความตั้งใจเป็นที่ตั้ง ท่านผู้ฟังครับ การทำบุญนั้น ไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าใด ก็ได้บุญเช่นกัน ยิ่งการทำบุญใดๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมาก หรือสังคม บุญนั้นก็จะมากขึ้นทวีคูณ ไม่มีวันหมด อาทิเช่น สังฆทาน สร้างโรงทาน วิหาร อุโบสถ ถนนหนทาง เป็นต้น จนกว่าสิ่งก่อสร้าง หรือศาสนสถานนั้นๆ ที่ร่วมสร้างจะพังทลายไป การทำบุญอีกอย่างที่ได้บุญมากเช่นกัน นั่นก็คือการสวดภาวนา การสวดภาวนา คาถาศักดิ์สิทธิ์ หรือมนตราอันศักดิ์สิทธิ์นั้น ถ้าได้ทำอย่างถูกวิธีนั้น จะเป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเอง เพราะพลังบุญ พลังอำนาจของพระคาถา และมนตรานั้น จะถูกดึงเข้าสู่ตัวผู้สวดด้วย เคล็ดวิธีมีอยู่ว่า โดยก่อนสวดนั้น เมื่อจิตเป็นสมาธิที่พร้อมจะสวดแล้ว ขอให้ตั้งจิตให้มั่น แล้วอุทิศบุญทั้งหมด ที่ตนเคยทำมานั้น ส่งให้แด่ครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของคาถา หรือมนตรานั้นๆด้วย ซึ่งเป็นการเชื่อมบุญแบบหนึ่ง และหลังจากนั้นก็อธิษฐานขอมีส่วนร่วมในบุญของท่าน และขอมีส่วนร่วมในบุญของผู้อื่น ที่ได้สวดพระคาถาและมนตราศักดิ์สิทธิ์นั้นด้วย เมื่อใดก็ตามที่มีคนอื่นสวด และกระทำเหมือนกับเรา เราก็ได้บุญเพิ่มทุกครั้ง การทำบุญอีกประเภทหนึ่ง คือการต่อชีวิตสัตว์ การทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์ หรือต่อชีวิตสัตว์นั้น หลายคนเรียกว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่จิตจะพาไป แต่ในความเป็นจริงก็คือ เป็นการทำบุญใหญ่ เป็นการช่วยต่อชีวิต ต่อโชคชะตา ให้เวลากับสัตว์ ที่กำลังจะถึงตาย ให้ได้มีชีวิตอีกครั้ง และเคล็ดลับสำคัญก็คือ ก่อนที่จะปล่อยสัตว์นั้นๆ เมื่อได้ซื้อมาหรือเจอณที่ใดก็ตาม ให้นำไปถวายกับพระสงฆ์เสียก่อน เพื่อเพิ่มบุญให้มากขึ้น เหตุเพราะว่าพระสงฆ์ที่รับนั้น ท่านบริสุทธิ์และมีศีลมากกว่าเรา ท่านย่อมมีบุญมากกว่าเรา ยิ่งเป็นพระสงฆ์ที่มีเนื้อนาบุญมากแล้ว บุญนั้นจะเพิ่มเป็นหลายเท่า จากนั้นก็ขอพลาติกรรมชำระหนี้สงฆ์ ซื้อคืนมาจากท่าน ด้วยเงินเท่ากับจำนวนที่เราซื้อสัตว์นั้นๆมา วิธีนี้เป็นการเพิ่มบุญอีกเท่าตัว ได้ทั้งทำบุญต่อชีวิตสัตว์ และชำระหนี้สงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็นำไปปล่อยในที่อันสมควร อานิสงส์ของการทำบุญด้วยวิธีนี้ ใครที่ทำได้ตามนี้ บุญที่ได้จะเพิ่มขึ้นเป็นหลายเท่า จากการที่ไปซื้อมา แล้วไปปล่อยตามยถากรรม วิธีนี้นอกจากได้บุญน้อยแล้ว แถมยังได้บาปกลับมาด้วย ดังนั้นจะทำบุญทั้งที ควรฉลาดในการทำบุญด้วย เมื่อท่านได้ทราบ ทำบุญอะไร เราได้รับอานิสงส์ของการทำบุญเป็นอย่างไร สมควรช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ผู้อื่นได้ทราบด้วย เพราะเป็นการให้คนได้รู้ ถึงอานิสงส์ของการทำบุญในแต่ละอย่าง จะได้จำสืบต่อกันไปอย่างถูกต้อง ครูบาอาจารย์ท่านว่า การทำบุญอะไรก็ตาม เมื่อได้ทำแล้ว จะได้รับผลบุญในทันที กล่าวคือ ขณะที่ทำบุญนั้น สภาพจิตของเราตรงนั้นเป็นอย่างไร สุขใจไหม สบายใจไหม ภูมิใจไหม ตรงนี้ไม่ต้องถาม หวังว่าท่านที่เคยทำบุญมาแล้ว ก็จะตอบตนเองได้อย่างแจ่มแจ้งทีเดียว เมื่อเราได้ทำบุญ ผลของการทำบุญ จะให้อานิสงส์ไม่เหมือนกัน บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยตรง แต่บุญบางอย่างก็ให้ผลโดยอ้อม ไม่ตรงทีเดียว ในเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า อานิสงส์แห่งการทำบุญนั้นไม่เหมือนกัน และผลบุญที่เราได้ทำนั้น รอให้ผลอยู่ตลอดเวลา แก่ผู้ที่ได้ทำบุญไว้ ตราบเท่าที่ยังมีผลบุญอยู่ สำหรับผู้ที่ไม่ได้ทำบุญไว้ ถ้าไม่ประมาท ถึงแม้ไม่มีอะไรจะทำบุญ เพียงแต่เห็นคนอื่นเขาทำบุญ แล้วทำใจให้เลื่อมใส ก็เป็นอันได้บุญเหมือนกัน บุญชนิดนี้เรียกว่า บุญจากการอนุโมทนาบุญ องค์ท่านหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ ท่านเน้นย้ำ เวลาทำบุญทุกครั้ง ให้อธิษฐานสั้นๆไปเลยว่า ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทาน สู่เส้นทางบุญ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทาน ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ